ดูดิคะ อากาศ อากาศมันไม่มีความแน่นอนเนาะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เช้านี้ไวๆก็รู้ว่าสุกๆว่าแดดจะร้อนเนาะ ก็มองหาความร่มเงาร่มเย็นไป โห ดูแดดนะคะ ดูแสงแดดจ้าเลย ไป เดี๋ยวไวๆไปทำธุระของไวๆก่อนเนาะ เราจะเดินไป ตะกี้เมื่อสักครู่นี้ไวๆผ่าไม้เนาะว่าจะก่อไฟเนาะ จะก่อไฟ พอดีไปเจอ ไข่ ไข่มดเนาะ ดู ก็เลยแบบ ผ่าไม้แห้งๆผุๆนี้แหละว่าจะก่อไฟหน่อยเนาะ ดูดิ ไม่ว่าไม่ได้ใช้แก๊สนะคะ ไม่ว่าอยู่บ้านนอก ลำบากการสัญจร แก๊สก็แพงเนาะนี่ไง มันมีมดตัวเล็กๆขนาดนี้นะคะ อะไรก็ไม่รู้เนาะข้างในมันมีไข่มดเนาะ ดูดิ กำลังจะสังเกตว่าแม่ ตะกี้แม่เขาขนไข่ไปเนาะ นี่ไงนี่ไงกำลังเคลื่อนอยู่นี่เห็นไหมเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย กำลังจะมาค่อยๆขนเอาเนาะ ไวก็เลยเอา เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยว กล้องไวๆก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะนี่เห็นไหมคะ การเคลื่อนย้ายขนไข่เขาออกไปเนาะไวๆก็ไม่ได้เจตนาเนาะ ก็หาไม้ผุๆมาแล้วก็มา ไม่รู้จะขนไปไหนนะคะ เนี่ย ขนไปแล้วนะคะ นี่กำลังจะขนไป ขอโทษเด้อไม่ได้เจตนานะ ไม่รู้มันอยู่ข้างในมันมีกันเนาะ ก็มันผุๆเนาะ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวไวๆจะเอาไข่ในพลาสติกที่เก็บไว้นั่นแหละ ให้เขาไป จะได้ขนย้ายง่ายๆเนาะ ดูดิคะ ไวๆก็ไม่รู้เนาะไม่ได้เจตนาเนาะ เขาจะขนไปทางไหนอะ โน่น สงสัยจะขนเข้าข้างข้างรั้วบ้านนั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้ตามเข้าไปเนาะเดี๋ยวให้เขาไปถึงที่ก่อน อีกทางนี้เขากำลังจะพยายามอยู่เนาะเดี๋ยวไม่ว่าจะเทดีกว่าเขาจะได้ขนง่ายๆเนาะเดี๋ยว ไม่ว่าจะลองก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเก็บให้เขาใหม่เนาะ ลองลองนะไม่ได้ทรมานสัตว์นะคะ คือจะสังเกตกันเหมือนกับว่าเขาจะไปที่ไหนเนาะ เราจะได้ตามเขาถูกอันนี้ขยะนะคะไปไวกำลังจะกวาด เนี่ยนะเห็นไหมคะกำลังกำลังขนพอเราเทออกเนาะเขาก็ขนง่ายเนาะ เพื่อนๆว่าไหม เราไม่รู้เนาะ นี่ไงพอเทแล้วเขาขนง่ายเนาะ วิวัฒนาการนะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยได้ชมเต็มๆเนาะ รอยก็นำมาให้ชมแล้วนะคะว่า ไม่ว่าคนหรือสัตว์เนาะ เมื่ออยู่ในที่ที่ลำบากก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะ นะคะ ไปแล้วนะคะ โหท้องไวๆร้อง <laughs> โอ้ย บอกทำไมล่ะลืมตัว ขออภัยนะคะไม่สุภาพ นู่นไปแล้วตัวนั้นไปแล้ว ไข่ตัวนั้นไข่นกไอ้ไข่มดตัวนั้นค่อนข้างจะ จะเปื้อนๆหน่อยเนาะเขาก็ช่วยกันเอาออกไปเนาะ โอ้น่าสงสารมากเลยนะ ไม่ใช่ทรมานสัตว์นะคะ เขาอยู่ว่าเป็นที่เป็นทาง หรือว่าเราไปทำร้ายเขา ต้องขอโทษนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ไปไกลแล้วนะคะ ตัวนี้ไปไกลแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะตามไปนะ เดี๋ยวงั้นก็จะให้เขาค่อยๆขนไปเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนเนาะ ไม่ไหวก็ไม่รู้นะ ขออภัยขอขอโทษขออภัยเด้อ อโหสิให้กันเด้อ ไม่ได้เจตนา นู่นค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะไปแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะไปแล้วด้วยความว่องไวเลยนะคะ ไปด้วยความเร็วๆเลย ไปด้วยความเร็วเลย จะไปไหนอ๋อสงสัยจะเข้าไปในใน ในแท่นแท่นที่ไวๆก่อไฟเนาะ คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไวๆใช้เอ่อเตา มารองเตานะคะเป็นขาเก้าอี้ ไม้หินอ่อนนะคะที่แตกแล้วยำไวก็ใช้เข้ามาเป็นประโยชน์นะคะ โดยเอาตั้งเตาไฟเนาะ นี่นะคะไปแล้วนี่นี่นี่กำลังเคลื่อนไปแล้วนะคะ จะปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาเนาะ มดฝ่ายบริการ ไปลูกไป ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ กองที่อยู่ตรงนี้ ร่วมด้วยช่วยกันเห็นไหมคะความสามัคคีนะคะเพื่อนๆจ๋า ความสามัคคีนะคะ เราจะต้องช่วยเหลือกันและกันเห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่มีไม่มีตัวไหนเลยที่จะนิ่งนอนนะคะ มีแต่ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะ ให้ข้อคิดอะไรบ้างไหมยังไงก็ นำไปปรับใช้นะคะ นี่เห็นไหมขนาดเขาเป็นมดเนาะ ตะกี้กองไข่มดต้องเยอะแยะ เห็นไหมคะต่างคนต่างตัวต่างอะไรต้องช่วยเหลือกันนะคะ เพื่อนๆ อย่าเห็นแก่ตัว อย่านิ่งเดียวดายนะคะอย่าอย่านิ่งเดียวดาย อย่านิ่งดูดายนะคะ บ๊ายบายขออภัยที่ใช้คำพูดผิด นะคะ การนิ่งดูดายอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ก็คงจะต้องลำบากนะคะ ถ้าต่างคนต่างช่วยกันงานทุกอย่างก็สำเร็จนะคะ เห็นไหมคะความพยายามของมด ในที่สุด กองไข่มดที่อยู่ตรงนี้ก็ อันตรธานนะคะ อันตรธานนะคะ อันตรธานนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมเล็กๆน้อยๆจากไอวายนะคะ ไอวายจะตามเข้าไปนะคะ ค่ะ จะไม่ตามเข้าไปถึงตรงที่เข้าไปนะคะเดี๋ยวไอวายจะ ค่อยไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็มาช่วยลุ้น น้องมดที่เหลืออยู่แค่สองตัวนี้นะคะ สองสามตัวนะคะ จะช่วยเหลือกัน นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ไวๆด้วยนะคะ นี่นะคะไปแล้วนะคะแม่มด บ๊ายบายค่ะ